มาครับมาครับมา
หมอตะกลับ
เฮ้ยหมอตะกาบ
หมอตะกลับ
เฮ้ย
โอ้ได้ก่อนแล้วเว้ยเฮ้ย
เอาเป็นเก้าป่ะ
เอา
เอามา
ขอขวดนะ
เอาเลยเอา
เขาคนอะไรอีกแล้ว
เสมอเจ้านะ
ได้
เธอเล่นเสมอเลย
แมน
ขอขวดหนึ่งมา
ขวดใหญ่นะ
คนเล็กได้ป่ะ
1.25 ลิตรเอา
เอาเฮ้ยมีใครไม่ถึง
ฮะ
เอเว่นมีขวดใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
ขวด40มาขวด40
ใช่
เอาไป เอาให้จบเลยเปล่าเอาลูกโทษเลยเปล่า
เอาลูกโทษเลยเหรอ
เอาให้ตีกาเลยแบบสุดเกมเลย
เอารู้ผลดิรู้ผลใครเข้ารอบเลย
เอาเหรอ
ลูกโทษเลยเอา
เอา เอากินยิงลูกโทษไม่เก่งหรอก
มันได้แน่นอนอยู่แล้วไง
อังกฤษยิงลูกโทษไม่เก่ง
โอ้โหไม่คิดจะเอาเวลาเลยเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันเสมอก็อดนี่แบบต้องมีคนได้คนเสียเอา จบเกมเลย ขวดนะขวดใหญ่สุดนะ2 ลิตรอ่ะ
อังกฤษชอบยิงออกลูกโทษอ่ะ
อาจารย์ให้โอกาสอาจารย์เลือกทีมเลย
เกต
เกียรติตัวที่9
ปีนี้เซเนกัลไม่หมูนะ
ไม่หมูก็จริงอ่ะ
เข้า16ทีมได้มันก็ต้องไม่หมูแล้วล่ะ คู่สองญี่ปุ่นไง
คู่สองมีไหนแล้ว คู่สองอ่ะ
มีสอง
อังกฤษ
คู่สองอ่ะตีหนึ่งตีสองอ่ะ
ไม่ใช่มีสองคู่เอง
ก็
ฝรั่งเศส
กูบอกคู่สองเขาบอกวันนี้มีสองคู่เอง
บอลสองคู่
เออ
ไม่บอล16 16 16ทีมมันจะเตะวันละสองคู่
ก็บอกคู่สองอ่ะอังกฤษ
คู่สองอังกฤษตีสอง
อ่ะคู่แรกอ่ะ
คู่แรก4 ทุ่ม
ญี่ปุ่นเหรอ
ฝรั่งเศส เดี๋ยวโปแลนด์ โปแลนด์อ่อนอ่อน
ชั่วโมงนี้ต้องฝรั่งเศสแล้ว
โปแลนด์นี่เก่ง
ไม่มันจะชนะได้แต่ว่าต้องดูราคาต่อด้วย
ต่อลูกครึ่งอ่ะ
นั่นแหละอย่างเมื่อคืนเห็นป่ะไอตัวอาร์เจนตินาต่อลูกครึ่งชนะแค่2-1เอง
นี่ก็ปุ่น
สอนดีๆนะ
มาครับมาครับ
หลุดเย็นนี้ห้ามกินข้าวนะ
อันดับหนึ่งของเลย
ไม่ใช่ติดโจ้อะเบ็ดเล็กด้วยนะเนี่ยน่าจะปลานิล กันเนี่ย
มือช้อน
ของเรายังไม่ได้ครับดูของเขาไปก่อน
พี่ลงไปอีกดิพี่ลงไปอีกลงไปอีก
อยู่ลงอีก ค่อยๆเดิน
แลบแล้วจะแลบแล้ว
นิน
มาแล้ว
เอ้ยได้ ช้อนเอว
เอ้ยผ่านแกะก่อนเดี๋ยว
มาครับ
ไม่ได้กิน
เหี้ย
โอ้ยขนลุกเลยอะ
ครับ ไหนครับ
พี่ยุ้ยบอกขนลุกเลยไอ้
อืม
กูอยู่ซ้ายแท้ๆบอก ไม่โดน
จะ
ถ้าผมช้อนนะรับรอง
พี่ยุ้ย อยากไปวัดอย่างเงี้ย
โอ้
เราถามอ่ะ
โอ้ยเกิน
โลนี่จุ๊บ
เอาครับนาโจ้กับนายยุ้ยดูเด็กใครจะได้
ของตัวเองไม่ถูกคอยดูแต่ของคนอื่น คนอะไรก็ไม่รู้
เหวี่ยงไกลด้วยเมื่อยชิบหายเลย
ถ่ายเป็นไอ้นี่มาเลย
นี่อันนี้ของอาโจ้ครับนี่สวยๆครับ
เฮ้ยปลาอะไรวะ
มาอยู่มาขวานี่ ขวาสุดเลย ขวาสุด
โอ้ยตัวดีแล้วเว้ย
ไหนสวยว่ะ
นี่ครับ มา นี่ครับ
เอาไปอยู่เนี่ย
สวยๆครับนี่สองตัวเลยคู่ครับ
หาผ้าอยู่
เจ้านะยุ้ย
ผ้าอยู่แล้วพี่แก่ด้วยนะเดี๋ยวผมไปนี่ก่อน
โอ้ยเที่ยวฮุบข้างทุ่นเลย
มันมาเร็วจังวะ อะไรวะ
ถึงมาจะไปดูปลาอยู่นั่น เดี๋ยวก็หลุด
ก็รู้ว่ามันไม่ใหญ่หรอกแต่ก็ดึงให้มันใหญ่ ดึงให้มันใหญ่อะทำแบบฟอร์มให้มันใหญ่
ย้อย เช้านะครับ เติมสวัสดีกันหน่อย อาทิตย์ขึ้นแล้ว ติดตามผลงานกันวันนี้ครับผม
ของหายได้คืนเห็นไหม เฮ้ย ใจเย็น อาทิตย์
มาครับ มาอีกตัวมาติดยามเย็นครับผม ก็ มาเรื่อยๆครับตอนเย็นก็มีกระมังมีตะเพียนมาเรื่อยๆครับ นะครับมาแล้วครับดูครับหม้อลากมาเลยครับ เป็น กระมัง ครับสวยๆนะครับ
เรามาดูกันฮะ
ผม
อะไร
เย็นเว้ย
ตะเพียน
เย็นแล้วเพียน เย็นๆครับเห็นเปล่า
อ่ะเห็น
นี่แน่
อะไรกระมัง
ไอ้กระป๋อง
กระป๋อง เอาจานด้วย
นี่ครับมาอ้วนออกมาครับยามมืดยามดึกยามดื่น
กระมังซิ่ง
กำลังซิ่ง นะครับ ยามค่ำคืนนะครับ ใครคิดถึงนะ fishing Journey ก็ดูของ บ้านยูไปต่อนะครับ กำมัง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 
ทำมันอ่อนไงใช่ไม่ใหญ่ตะเพียน
ถ้ามันอ่อน
เราจะเป็นตะเพียนกระโดดออกแล้วนะ
อ๋อถ้ามันอ่อน
เพียนเพียนเพียนสวยน้องขึ้นครับ
ตะเพียนครับผมเดี๋ยวมีลุงเพียนมาครับ
ไอ้แต่มันกดเลยนะ เดี๋ยวน็อตมี2 ขีดอ่ะ
เหวี่ยงแหวนเอง
ยังอยู่ปะ
อยู่ นี่ตอนมันไม่มี
อืม น่าจะตะเพียนตัวใหญ่
โอ้โหมาเป็นสายน้ำ
<laughs> ร่อนไปโอ้มันหนักเหยื่อ
ครับ เยอะ
มาคอน
ทำไมมันกดคันในนี้เลยวะนึกว่าตัวใหญ่
เพิ่งจะโยนไปเมื่อกี้เอง
ไอ้ปลาหมึกอ่ะแห้งไว้
โดนนะโดนเนาะ
พวกมาเดี๋ยว แต่กินปลากินอยู่แต่ไม่รู้อยู่ป่ะน่ะ
ต้องฝั่งนู้นละ
แค่พี่ยุ้ยคิดจะไปอาบน้ำแล้วสตาร์ทรถปลาก็กินทันที
อยู่ปะวะ กำมังอะไรว่ายเป็นคลื่นมาเลย
แต่ทางไหนเนี่ยมันทำหมดเลยว่ะ
มาแล้วกำมัง ตัวดีด้วย
สวยครับนะ
มันมา
ย้อยไปอาบน้ำ
อ้าว
ตัวผ้าไว้ไหนวะ นั่นไงที่หัวเสา
หัวเสาอ่ะ
ที่ป่ามันขึ้นเยอะนะแต่ขึ้นใหญ่ๆ มันขึ้นต้องไป
เบาหวิวเลย
อยู่เปล่า
ไม่น่าจะอยู่นะ อยู่ดิน่าจะอยู่ว่าอยู่วิ่งตามมาวะ
ไม่อยู่เหรอ
น่าอยู่นะ ก็วัดตอนมันกินนะ โอ้โหปิวเลย การอ้วน ปิวมันเปิดเลย
โอ้ย กำลังอีกแล้ว
อ้าวยามเย็นจ้ากำลังจ้า
กำลังใช้ ได้อยู่ฝ่ามือ เกือบฝ่ามือ จะไปทางนู้นดีไหมมีคนอาบน้ำ
พอ
แวบแวบอุ้ยแวบแวบแวบแล้วแวบแวบ
โอ้อะไรกันเนี่ย ผมเหนื่อยตายแล้ว
ปลาจะกินเหรอมีคนอาบน้ำอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ได้ว่ะมีตัวแล้ว โอ้มาเนี่ยเรือเลยอะ
กำมังมาแล้วกำมัง
ประมาณครับ 2 นิ้ว2 นิ้ว
หันไปดูพ่อครัวหน่อยไหม
โอ้โหก็โหเรียบร้อย
ไม่เข้าวัดเองเข้าวัดเองอยู่แน่นอน
อุ๊ยถ่ายดีๆถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> โอ๊ย เฮ้ย หน่ากางเกงเข้างามตูดอีก ต้องถ่ายมุมข้างอีกอะ
วันแรงสุดเลย
มันหาย อ้าวเออ มีปลาเปล่า แหมไปแต่งตัวให้เสร็จก็ไม่ได้เนาะ
โอ้ยใช้ดีว่ะ
ไหน
มา
อุ๊ยอายปิดกล้องแล้วนะตัวเอง